มีเสิร์ฟมาหมายเลขเอาโดนสกัดผิดเหลี่ยมเข้าไปในกรอบเขตโทษ ก็เปิ้ลคืนมาหมายเลขสิบของปอยเอ็ดยูไนเต็ดหมายเลขสิบ สวยหน้าขึ้นมาไหลออกไปทางด้านซ้ายหมายเลขสองเจ้าเก่าเติมมาทันโอ้ยังทันเหมือนเดิม หมายเลขสองลูกนี้ ถือว่ามีความเร็ว
หน้าประตู
โอ้ก็มีโอกาสสอง ตอนกลางวันบ้างครับว่าจะเป็นยังไงน้องๆโคโยตี้เคยดูแต่ตอนกลางคืนแล้วดูดีนะฮะ ลองดูกลางวันบ้าง
ค่ะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ในเลขที่สองนะคะบริษัทโตโยต้ามุกดาหารนะคะบริษัทมุกดาหารและคาจำกัดแขวงการทางมุกดาหารสมาคมชาวมุกดาหารร้านรวมทรัพย์คุณวารินอัธนาคห้างทองยิ่งเจริญร้านแว่นทิพย์ห้างทองลำเจริญปอหลอรีสอร์ทยิ่งมงคลมอเตอร์ห้างส่วนจำกัดชัยมงคลมุกดาหารกิติพัฒน์การเกษตรอู่พงศกรธงชัยอิเล็กทรอนิกส์หอแก้วสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์มุกดาหารร้านไทยคูณนะคะและก็ร้านสตรอเบอรี่นะคะอีกครู่เดียวนะคะเราจะได้พบเจอแล้วนะคะสาวโคตี้จากผับเดอะแกรนด์นะคะจากโรงแรมมุกดาหาร